แก่เปล่าเจ้าหล่อก็แก่ไม้พอเจ้าไม้บุกแปลว่าอะไรลุงเท่ง แปลว่าไม่จ้าเลย ไม่จ้าเลย ลุงเท่งนึกว่าอยู่พันนี้เลยก็แต่ว่าเบื้องหลังลุงเท่งไม่ธรรมดา ลุงเท่งเบื้องหลังไม่ธรรมดา แสดงว่าเบื้องหลังลุงเท่งมีทั้งกลากทั้งเกลื่อนเด้ที่ไม่ธรรมดา โอ้ ไม่ใช่แบบนั้น <laughs> ก ค ข ย่อมาจากอะไรลุงเท่ง ก้างขวางคอ ผิด อะไร ก้อนขี้ควาย ลุงเท่งถ้าสมมุติว่านาย ก โดดน้ำตูม ถึงทำไมผมไม่เปียก เพราะว่าหัวไม่จมน้ำ ผิด ที่ผมไม่เปียก เพราะนุ้ยไม่ได้โดด โดดแต่นาย ก สมมุติว่าลุงเท่งไตวาย ถ้าไม่รักษาเราจะเป็นอะไรมั่ง ไตวายไม่รักษาครับ ตายไว ผิด ไตวายถ้าไม่รักษา มันจะกลายเป็นไตเสร็จ อ๋อ แต่เลยที่ว่าห้ามอ่านหนังสือ สัตว์ที่ห้ามอ่านหนังสือนั่นก็คือแกะ ไหนแกะพรือ ถ้าเราเข้าไปในร้านหนังสือ ซึ่งก็จะบอกว่า ต้องก็จะเขียนที่หนังสือว่า ห้ามแกะอ่าน ซึ่งลุงเท่งว่าปลาอะไรขี้ตกใจ ปลาช่อน ผิด ปลาหมอ ผิด ยอม ปลาดุกอุย แล้วปลาดุกอุยขี้ตกใจพรือ ไม่เห็นเหรอ ปลาดุกอุย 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 พอ พอ ถ้าปลาดุกรัสเซียมันไม่ตกใจ แต่ถ้าปลาดุกอุยมันตกใจ เข้าใจแล้ว คนมามืดครึ้มมาแล้วดู ไปกลางคนเปียก ไปกลางคนเนี่ย แล้วอีไปพรือริมฝน แล้วถึงริมฝนมันอยู่ตรงไหนอะลุงเท่ง อะไรก็ริมฝนนั่นแหละ กูไม่เคยเห็น แต่พ่อเฒ่ามึงพันพรือ เดี๋ยวก็จะเอารถหวอพาไปโรงพยาบาล พ่อเฒ่าแกที่กินน้ำซุปแมงดาที่ลุงเท่ง ถึงกาทีนี้พ่อเฒ่าแกไม่มีฟัน ถึงแกเอาลูกเนียงหมานนั่นแหละมาทิ่มทิ่ม ใส่ไปในยนต์ แกไม่ใส่ในยนต์ แกขลาดยนต์ที่เหม็นแหละ เนียงหมานนั่นเนี่ยเลย พอแกตดทีนี้แกเหม็นตดตัวเอง เป็นลมต้องพาส่งโรงพยาบาล แล้วถึงลุงเท่งสึกเสียใจอะ ร้อนผ้าเหลือง สู้ไม่ได้ สึกหาเมีย นี่ถ้าลุงเท่งบวชไม่สึก ลุงเท่งไม่ตายนั่นเป็นพระ เป็นพระก็ตายเมื่อไรก็ มันไม่ตายเป็นพระ อย่างนี้ก็แค่มรณภาพ ไอ้วันก่อนลุงเท่งส่งเมียที่ไซ ก็ทำท่าเจ้าชู้ พอเมียจับติด ถึงหว่างนี้ก็เลยไม่มีใคร มีแต่น้องเอิมคนดี มีแต่ไอ้ไรวะ น้องเอิมคนดี น้องเอิมคนดี เออ ไม่เจ้าชู้ หว่างนี้กูเป็นสุภาพบุรุษ สุภาพบุรุษ เออ ว่าลุงเท่งหน้าอยู่เหมือนคนเป็นลูกครึ่ง ก็ลูกครึ่งอะไรกู พ่อลุงเท่งเป็นไรอ่ะ แขก ถึงแม่ หมอนวด แขกหมอนวด เออ ลูกครึ่งเหรอ ลุงเท่ง จะไม่ดีก็ไม่ไปลองแล ว่าใครชนะ แข่งกัน นุ้ยต่อยลุงเท่งหนึ่งสองไว้กว่า ถ้าพันนั้นโอเค เลยนะ เอาเลยนะ นักข่าวฝันเมือง วันนี้มาจานข่าวภายในประเทศ ได้มีรถตีลังกาคว่ำเมาครับ เฉี่ยวชนหมาขี้เรื้อน แต่ว่าคนขับกระเด็นกระดอนออกมาทันท่วงที คนตายปลอดภัย คนขับลู่ล่านิดหน่อย จบข่าว
Yeah! Oh no!